ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
สวัสดีวันพฤหัสแสนสดใสนะฮะกับรายการคมชัดลึกบันเทิง Special กับผมฟีรัศนนท์เหมือนเดิมนะฮะทางหน้าจอ Nation TV ช่อง 22 นะฮะอย่าลืมกดติดตามเข้าไว้นะครับผมแล้วก็วันนี้นะฮะยังคงมีข่าวบันเทิงมาอัปเดตกันเหมือนเดิม บอกเลยว่าวันนี้นั้นมีข่าวเด็ดๆเผ็ดๆมาให้ทราบกันเหมือนเดิมนะฮะกับช่วงบันเทิง On Stage ครับ เรียกว่าอยู่เฉยๆงานก็เข้าก็ว่าได้ครับสำหรับแอฟทักษอรที่โพสต์ภาพครอบครัวอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์หลังจากทางรักของสงกรานต์และก็แมทนั้นจบลงทำให้เธอเจอดราม่าครับเพราะว่าชาวเน็ตนั้นต่างวิจารณ์สนั่นครับว่าเธอออกตัวแรงเปิดตัวกับครอบครัวทันทีแน่นอนว่าคนกลางอย่างมิ้นต์ชาลิดาครับที่พ่วงอยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกวิจารณ์ด้วยนั้นก็ออกมาตอบคำถามนี้ให้เข้าใจตรงกันครับว่าภาพดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการนัดทานข้าวกันซึ่งนานมาแล้วด้วยก่อนมีดราม่าด้วยซ้ำ
ก็รู้สึกว่าจริงๆเราก็ไปกินข้าวกันตามปกติครอบครัวอยู่แล้วอะค่ะก็อาจจะแบบด้วยกระแสข่าวตอนนี้อะไรเงี้ยก็พอเข้าใจได้ค่ะ ก็ยังไม่ได้คุยกันเหมือนกันนะคะก็ไม่ได้เจอเลยค่ะแต่ว่าได้ดูจากสัมภาษณ์ข่าวล่าสุดก็คิดว่าเขาก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะไม่ได้คุยเลยค่ะพี่ต้องบอกว่าเรื่องส่วนตัวเหมือน เราไม่เคยคุยกันอยู่แล้วด้วยแล้วก็มีรู้สึกว่าเราถ้าเกิดว่าเขามีอะไรแล้วเขาอยากจะมาบอกเราเขาก็จะมาบอกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆต้องบอกว่าระหว่างที่ทั้งสองคบกันมินไม่เคยได้อัปเดตเรื่องราวความรักอะไรเลยอะค่ะมันเหมือนถ้าเกิดเขาสบายใจอยากจะเล่าเราก็พร้อมรับฟังแต่ว่าที่ผ่านมาเหมือนเรา ไม่ใช่ตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ถามเรื่องส่วนตัวมินค่อนข้างที่จะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันเป็นโฆษกประจำบ้านอยู่แล้ว
มีใครมีอะไรก็ถามมินเนาะ
ใช่แต่ก็ตอบเท่าที่ตัวเองทราบอะค่ะ
และสำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับเชื่อว่าหลายคนนั้นคงอยากจะรู้เคล็ดลับความสวยจากเธอสาว 2,000 ปีนะฮะอย่างพี่ต่ายเพ็ญพักตร์นั่นเองว่าเอ๊ะเจอกี่ครั้งกี่ครั้งหน้าก็เด็กเด็กเหลือเกิน ซึ่งวันนี้นะครับเธอมาไขความลับให้เราทราบกันแล้วนะครับว่าเธอนั้นใช้อะไรฮะ
ครีมตอนนี้พี่ทำเซรั่มอยู่นะคะ ชื่อจุฬาเซรั่มก็เป็นเซรั่มแบบใช้แบบง่ายๆแบบว่าสำหรับคนที่แบบว่าหน้ามีปัญหา หน้าเป็นฝ้าเป็นกระอะไรเงี้ยคือพี่อะ test กับตัวเองอยู่แล้วว่าเราทำงานอาชีพเนี้ย เจอแดดเยอะมากถึงแม้ว่าพี่จะ กระหน่ำทาแค่ไหนแต่ มันก็ยังมีอยู่ก็เลยลองทดลองทำตัวนี้ขึ้นมามัน work จากที่มันเริ่มเป็นปื้นๆเนี่ยมันเริ่มจางลงสิ่งที่คุณไม่ดูแลตัวเองมาเนี่ยมันจะออกผลตอนคุณอายุเยอะแบบพี่โชคดีพี่ดูแลตัวเองมาตลอดก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ผู้หญิงยังไงก็แล้วแต่ความสวยความงามมาก่อนฝากบอกต่อนะคะต้องดูแลตัวเองนะคะ
สำหรับช่วงคนดัง On Stage วันนี้นะครับไปส่องฝีมือการแสดงดีกว่าของเธอคนนี้นะฮะอย่างคุณเอ๋มิรานะครับอดีตภรรยาของครูไพบูลย์นะครับที่ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงลูกทุ่งอย่างเต็มตัวแล้ว ล่าสุดนั้นนะครับเธอมาโผล่ใน MV เพลงใหม่ของกานต์ ทัศนะนะครับชื่อว่าเพลงนาคานาคราชครับ
ชีวิตใหม่ สาธุสาธุวอนปู่นาคาพญานาคราชขอให้ลูกพ้นภัย ขอให้ทรัพย์งานทรัพย์เงินทรัพย์ทองทรัพย์คนรักใคร จงหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตลูกด้วยเถิด
เรียกว่าไพเราะมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับผลงานเพลงนี้ของหนุ่มกานต์ ทัศนะนะครับนาคานาคราชรวมถึงมิวสิกวิดีโอด้วยที่ได้คุณเอนั้นมาร่วมแสดงก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าคุณเอนั้นจะมีผลงานอะไรมาให้อัปเดตกันอีกครับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ